ด้วยละครเรื่อง
ไม่รู้จัก
Hot.
ทำให้ ดู
Cloudy.
เออเออ
Sunny. Rainy.
Play
Windy. Cool. Cold. Snowy.
เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้เองทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ย
ครับ
ฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย พอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ไม่ได้ ต้องไปพูดขอโทษครับเจ๊
ขอโทษขอโทษเจ เดี๋ยวผมจะนำเพลงลมหายใจเมื่อยืนใน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำเลย
เออ
นี้นะครับ
ฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ
ครับ
ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ย ฉันไล่แกออกแน่ เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมนำเพลงลืมอาของซันเลอให้เลยครับผม
ครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ทำเลย
โอเค
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เลย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
ไอ้นก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
ไกลแค่ไหนคือไกลอยู่ในรอง A B C สอง A B C E โฟร์ แบบ เอาแบบสองก็อย่าไปเชื่อมันนะ B อี โฟร์ Bird
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา แกทำผิดมาเรื่องอะไร ฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ย ครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เสียงทีมอส
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงหนึ่งในหัวใจรักษาไว้ให้ดี
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ เอา
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวโง่ๆอย่างแกออกไป ออกไป ออกไปเลยไป
ไปก็ได้ อืม ครับ เหรอ คนบ้านเดียวกันเราไม่คิดถึงแบบ ครับ ลองตามนะ ครับโอเมดอกไม้จันทร์กี่วันเธอจะพาฉันไป อืม คิดถึงพีเสดิร์ด เดิร์ดเดิร์ด เวอร์ชันพีเสดิร์ดเดิร์ด ขอโทษนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
บันเทิงและละครบ้านไร่สะใภ้ไฮโซเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ
ธรรมปิติสุวรรณเศรษฐีผู้อิ่มในธรรมย่อมนำไปสู่นะครับ
กัลยาณิเยวะปิเยยะควรกล่าวด้วยวาจาที่งดงาม
ส่วนภาพสุดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูซากปรักหักพังของเมืองเดอร์นาที่ประเทศลิเบียครับซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังคงทำงานอยู่ในเขตภัยพิบัติหลังจากเกิดน้ำท่วมรุนแรงครับซึ่งคาดว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตนั้นจะพุ่งสูงถึง
เชื่อ หลังจากเกิดน้ำท่วมเป็นต้นไปอย่าให้เกิด
สองหมื่นคน
ตะพูนมูลสุข
ทั้งนี้ยังมีรายงานด้วยว่าการจัดส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์เข้าไปกับผู้ประสบภัยยังคงเป็นไปอย่างล่าช้าครับแม้ว่านานาชาติจะร่วมกันส่งสิ่งของเข้าไป
เห็นไหมกรุงไทยกรุงไทย
ยังลิเบียตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ตามเราลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็อย่าไปเชื่อ สัญญา ต่อไป
ย่อมมีกำลัง ความสามัคคีเป็นคุณสมบัติประจำตัวของคนไทยที่ได้อบรมสืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษโดยไม่ขาดสาย
เป็นดีดีดี
ทั้งนี้เพราะคนไทย ทราบตระหนักว่า หมู่คณะที่มีความสามัคคีแน่นแฟ้นสมบูรณ์
ไปไหนวะ
ย่อมมีกำลังกล้าแข็งทั้งในการคิดและการปฏิบัติ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร